สวัสดีครับผม ผมนายสะอาด ขำใจครับ จากบ้านหนองจิกตำบลจันทิมาอำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชร นี่นะครับนาหล่มนี่นาแปลงคู่กับผมนะครับ ผมเคยบอกไปแล้วว่าให้วิธีการทำนาทำการแกล้งข้าว ที่ผมไปอบรมมานะครับ เขาเพิ่งทำครับเมื่อก่อนนี้นารถจะลงไม่ได้ครับแถบนี้ครับลงไม่ได้เลย เนี่ยอย่างนี้เขายังแก้ไม่หาเขาจะแก้ไปหาไม่ตกครับขยับยิ่งขยับยิ่งลงครับเนี่ย นี่ขยับก็ยิ่งลงครับ ลงมากๆครับรถเกี่ยวแทบไม่ลงให้แล้วครับ แต่ปีนี้บังเอิญโชคดีหน่อย เขาปล่อยแห้งอย่างที่ผมบอก ได้ดีแล้วครับ แปลงนาข้างกันกับผมนี่ตอนนี้นาผมคือที่ เนี่ยผมทำไม่ได้เลยครับเนี่ยผมทำไม่ได้เลย แต่ปีหน้าสบายแล้วครับตรงเนี้ย คือแห้งแล้ว ใช้ทำนาอย่าใช้น้ำมากครับ ใช้น้ำ แช่ข้าวได้ประมาณสักเดือนนึงทีนี้เราปล่อยให้แห้งก่อน ประมาณสักทิ้งไว้ประมาณเกือบเดือน แล้วค่อยหว่านปุ๋ยแล้วดึงน้ำราดอีกทีนึง แล้วก่อนจะข้าวพอข้าวตั้งท้องข้าวกลมแล้ว เราค่อยแช่ข้าวแช่น้ำครับผม ถ้าหากว่าเราดึงน้ำแช่ประจำนะนาเราก็จะเสีย แล้วข้าวเป็นโรคด้วย รักษายากครับผม ขอบคุณครับ อุ้ยโหเนี่ย มันมาไม่ได้อาจารย์เนี่ย